สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ อ่า มาให้อาหารหมาจรจัดอีกค่ะพี่น้อง อืม ตัวเข้าค่ะตัวบ่มีขน พูดมาแลนน้ำแม่ทองมาตั้งแต่ส่งไตพี่น้องเอ้ย แลนมาพูดเครื่องกิโล แลนน้ำมาหาแม่ทองมึงเนี่ยจื้อหอดรถใดพี่น้อง หิวแห้งพี่น้องเอ้ย เหมือนได้หัวอาหารค่ะเพราะว่าแม่ทองเอาติดรถมานำพี่น้อง เนี่ยคนกับบ่มี แม่ทองบ่ได้เอาอ่อนซอกขีดขีดมัดมัดมานำ แม่ทองสิขีดขีดมัดให้เพิ่นอยู่ มีมีมีซอกบ่ฮัลโหล มีซอกบ่วะ โอ้อยู่เฮือนมีอยู่เดี๋ยวยังสิเอาติดรถมานำ เดี๋ยวมือหลังแม่ทองสิมาขีดขีดมัดให้พี่น้องมึงเนี่ย อืมมันจะมัดไตยัวยัวอยู่มึงเนี่ย อืมหิวยางแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ลือตนสาด ขอให้ทำดีไว้เด้อจ้าเด้อคนเฮาก็ได้ เฮ็ดดีไว้ได้หลาย อืม คือสิเป็นกรรมเก่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืม ชาติก่อนจักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นทำบุญมาหน่อยบ่จักจังได้เป็นหมาจรจัดแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะแม่ทองเห็นก็เลยตนศาสตร์บักหลาเอ้ยว่าซั่น จักเป็นกรรมมีหยังเจ้าเนาะลูกเอ้ยว่าซั่นสู้ต่อไป เกิดมามีกรรมค่ะเกิดเป็นหมาหมามีเจ้าของเลี้ยงกะจังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หมาบ่มีเจ้าของค่ะ เป็นหมาจรจัดค่ะหากินหากินได้ก็จังได้กินหากินบ่ได้ก็บ่ได้กินค่ะพี่น้อง ค่ะชีวิตของหมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดดีไว้ได้หลายบ่ได้บ่ได้สอนไผเด้อนี่ อ่าแล้วแต่สิคิดเอา ทำดีได้ดีค่ะทำชั่วได้ชั่ว อ่า นี่คนก็อาจจะมีกรรมมาแต่ศาสตร์ก่อนของเพิ่นก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้คนเฮาเฮ็ดดีไว้ได้หลาย บอกก็อยู่ดีไม่แห้งเกิดชาติหน้ามาจังสิบ่ได้เป็นหมาข้างถนนบ่ได้เป็นหมาจรจัดคือ มึงเนี่ยตากระบอดข้างนึงได้พี่น้องนี่ ตากระเสียข้างนึงพร้อม จ้าเบิ่งเนี่ยหิวแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ลือตนชาติ กา เฮ็ดดีได้หลายเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เกิดชาติหน้าสิบ่ได้เป็นหมาจรจัดจ้า สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า อ่าชีวิตของหมาจรจัดกับพี่น้องอืม กรรมของหมาเนาะพี่น้องเนาะ กรรมไผกรรมมันกรรมหมากรรมคนค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าบ๊ายบาย